สื่อต่างชาติเองจับจ้องการเลือกตั้งของประเทศไทยอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกัน หลายแห่งหลายสำนักเนี่ยมองว่าการเมืองไทยอาจจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากที่ประชาชนคนไทยแสดงเจตนารมณ์ว่าจะเปลี่ยนเลือกพรรคก้าวไกลเลือกพรรคเพื่อไทยที่เป็นฝ่ายค้านครับ ชัยชนะของพรรคก้าวไกลอย่างล้นหลามในการเลือกตั้งรัฐบาลครั้งนี้ สื่อต่างชาติหลายสำนักอย่าง BBC นะครับก็มีการระบุว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการหาเสียงรูปแบบใหม่ที่ไม่จำเป็นต้องซื้อเสียง แบบนี้แสดงว่าเขาก็รู้นะต่างชาติเขารู้ว่าแบบเก่ามันมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันแต่แบบใหม่เนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่าหัวคะแนนธรรมชาติ
ค่ะ
ส่วนประเด็นรัฐประหารที่ประชาชนไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกและพอมีพรรคก้าวไกลเข้ามาเขายืนยันว่าสนับสนุนประชาธิปไตยย้ำจุดยืนในการแก้ไขปัญหารัฐประหารนี่จึงอาจจะเป็นการเขียนหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยครั้งใหม่เลยนี่คือ BBC นะครับของอังกฤษ ส่วนสำนักข่าว AFP ระบุว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าคนไทยปฏิเสธรัฐบาลที่มีทหารหนุนหลังและให้การสนับสนุนพรรคฝ่ายค้านหลักทั้งสองพรรคที่มีจุดยืนสนับสนุนประชาธิปไตย อย่างไรก็ตามสื่อต่างชาติก็แสดงความกังวลครับว่าหากพรรคก้าวไกลเดินหน้าผลักดันการปฏิรูปกฎหมายอาจจะเผชิญกับความวุ่นวายแรงต้านจากกลุ่มอนุรักษ์นิยมและทหารที่ยังคงมีอำนาจอยู่ส่งผลให้หลายฝ่ายก็กลัวนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะถูกสกัดถูกขัดขวางและจะนำไปสู่ความไม่มั่นคงทางการเมืองอีกครั้งครับ